ถึงแล้ว วัดพระธรรมกายฟ้าใส เมื่อคืนลุงหมอไปถึงคลอง 10 บ้านอาโป้งนะ บ้านน้าหลงอะ ตอนตี 3 นะ ก็ได้นอน 5 ชั่วโมงนะ ก็วันนี้ก็เตรียมมาต้อนรับพระธุดงค์ พระธรรมยาตราที่ท่านเดินประกาศธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศคุณงามความดีของหลวงปู่ ในเส้นทางพระผู้ปราบมารนะ เป็นเวลาแรมเดือนนะ วันนี้มาต้อนรับท่าน บางคนเขาต้อนรับเขาเอาบุญทุกวันเลยนะ เป็นเดือนนะ แต่ว่าลุงหมออยู่ไกล อยู่ประจวบก็มาได้แค่ 2 วัน วันนี้ก็ต้อนรับทาง YouTube ทาง Facebook ป้าปองคนสวยก็มาด้วยนะ โอเค แค่นี้ก่อน เอาบรรยากาศมาฝาก ป้าปอนยิ้มให้ฟ้าใสหน่อย เฮ้ย